สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ วาย เอ็ม ยิ้มหวานนะครับนะก็จะมาสอนทำเว็บแบบเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ตัวที่สองแล้วนะครับนะ จะมาสอนการทำให้แบบ เอาเมาส์ชี้ที่ภาพแล้วภาพเปลี่ยนนะครับนะก็ลอง ทำดูแล้วกันนะครับนะ อ่าก่อนอื่นเราก็ต้องร่างหน้าเว็บของเราไว้นะครับหรือร่างปุ่มของเราไว้ก็ได้นะครับนะ อ่าของผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาลองเซฟดูแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องตัดก่อนนะครับนะ ตัดแบบเดิมที่เคยสอนไปในวิดีโอที่แล้วนะครับ โอเคนะครับนะ อ่าลองเซฟดูแล้วกันนะครับ โอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาเอาขอบของเราออกนะครับ สมมุติผมทำเป็นขอบสีขาวไว้นะครับ อ่า โอเคนะครับนะ ก็ลองเซฟไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาของตัวหนังสือออกด้วยดีกว่าแล้วกัน เขาอาจมีวิธีลัดกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามีวิธีลัดหรือเปล่านะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะฮะ ทำทำแม่งไปเหอะครับ แป๊บเดียวเนาะ <laughs> อ่านะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเซฟ ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับนะ อ่าก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เปิด Dreamweaver ขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปหาผลงานชิ้นงานของเราดีกว่าอะไรกัน อ่าบางคนอาจสงสัยนะครับ ยังไงนะครับ ไอ้ปุ่มนี้ มันเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะ สาธิตให้ดูนะครับ ก็ช้านิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับ
นี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกาย
แป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับ ปุ่มจะเปลี่ยนสีไปนะครับนะ อ่าก็จะสอนตรงนี้แหละครับว่าทำยังไงนะฮะ อ่า นะครับก็ ยกงานเราลงมาหรือเปิดงานเราก็ได้นะครับ ก็เป็นวัดนะครับ อ่าสมมุตินะครับเราตัดของลูกอ้าวกำ สักครู่นะครับพอดีว่า เหมือนจะตัด อ่าก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เหมือนจะตัดแบบ โดนตัวหนังสือไปนะครับ โอเคแล้วกัน โอเคแล้วครับโอเค ก็ต้องมานั่งลบใหม่นะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับก็ดูดูไปนะครับเพลินๆนะฮะ โอเคเซฟไปเรียบร้อยนะครับ อ่าก็มานั่งเอาออกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับก็เซฟไปที่เดิมนะครับ ไม่ใช่เซฟทับกันนะครับ ก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ อ่า ปุ่มของเรานะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาถามว่าจะให้แก้ไขงานหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเราเซฟทับมา โอเคนะครับ แก้ไขรูปนะครับ อ่า ก็ เนี่ย ต้องใช้เครื่องมือนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นรูปนี้ ดูดีๆนะครับ โอเค อันนี้ อันนี้นะครับคือรูปต้นฉบับนะครับ ที่ยังไม่ได้เอาเมาส์ไปชี้นะครับ อ่า อันนี้คือรูปที่เอาเมาส์ไปชี้แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็ลองสังเกตดูดีๆแล้วกันนะครับ อ้าวอ่า โอเคแล้วนะครับ ก็ลองดูดีกว่าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ สีของรูปก็จะเปลี่ยนไป ขอบมันก็จะมีขอบขึ้นมานะครับ หาทำให้ดูให้รูปมีดูมีมีมิติมากขึ้นนะครับนะ อ้าว ตรงนี้โอเคนะครับนะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าสงสัยอะไรก็โพสต์ถามได้นะครับ ที่เว็บบอร์ดนะครับ หรือจะเป็นช่องคอมเมนต์ด้านล่างของ YouTube นะครับ อ่า ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ก็สวัสดีครับ